พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภู
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีพร้อมคณะดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานมอบความช่วยเหลือพระราชทานแก่ราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภูณโรงเรียนกรุงแก้ววิทยาคารอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูโดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐมูลนิธิและองค์กรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีกำกับดูแลอาทิมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดถุงยังชีพพระราชทานจำนวน500ชุดมูลนิธิพระดาบสมีการออกหน่วยให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องการให้บริการด้านสุขภาพของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลรามาธิบดีการออกหน่วยเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนสร้างความเป็นธรรมให้ประชาชนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินอีกทั้งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีให้แก่นักเรียนโรงเรียนกรุงแก้ววิทยาคารจำนวน2รายพร้อมกันนี้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้จัดบุคลากรเผยแพร่กิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาซึ่งเป็นประโยชน์แก่นักเรียนโรงเรียนและราษฎรในพื้นที่ทั้งนี้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ราษฎรสืบไป